ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอทินนาทานมี องค์ห้า คำว่า อทินนาทานก็คือ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของ เขาไม่ได้ให้ด้วย อาการแห่งขโมย ขโมยสิ่งของของคนอื่นลักทรัพย์ของ คนอื่น ซึ่งก็ นอกจากเป็นอทินนาทานแล้วก็ยังเป็น อกุศลกรรมบทอีกมาว่า ใน อกุศล กรรมบท ท่านก็พูดถึง เรื่องของการ ถือเอา วัตถุสิ่งของที่ เจ้าของเขาไม่ได้ให้ก็คือ อทินนาทานถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วย อาการแห่งขโมย ก็เป็น อกุศลกรรม ในข้อที่สอง ทีนี้องค์ของ อทินนาทาน มีองค์ห้าเนี่ย ในข้อแรกก็คือ ปรปะ เลขะขีตัง ของนั้น อันเจ้าของเขาหวงแหน นั่นก็หมายถึงว่า ของของใคร เขาก็รัก เขาก็หวง แล้วเขาก็ผูกใจติดอยู่วัตถุสิ่งของของเขาเพราะว่ามันเป็นของของเขา เขาก็ต้องการรักษา วัตถุสิ่งของของเขา ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่าข้าวของเงินทอง เมื่อ ของเขาหายไปเขาก็เสียใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ในประการที่สอง ปรปริฆะหีตะสัญญา ตนรู้อยู่ว่าของนั้น มีเจ้าของหวงแหน ก็คือรู้อยู่ว่า วัตถุสิ่งของหรือว่าข้าวของเงินทองเนี่ยมันก็เป็นของเจ้าของเขานั่นแหละ แล้วเจ้าของเขาก็หวงแหน ทีนี้ คนที่จะไป หยิบฉวยหรือว่าลักขโมยเนี่ย ก็ต้องหาอุบายหาวิธี ที่จะทำอย่างไรที่ของที่เขาหวงแหนน่ะ จะมาเป็นของตนให้ได้ ก็หากรรมวิธีต่างๆก็มีเลสมีในก็แล้วแต่ เพราะว่า คนที่จะลัก คนที่จะขโมย เขาก็มีวิธีการของเขาอยู่แล้วก็คือถนัดในเรื่องของการทำความชั่วนั่นเอง ถ้าเรื่องทำความชั่วแล้วถนัดนัก แต่ว่า ถ้ารู้ตาม วินัยตามศีลหรือว่าตามธรรมนี่กลับไม่รู้ ใน ประการที่สาม เทยจิตตังมีจิตคิดจะลัก คือนอกจากว่าของมีเจ้าของหวงแหนหรือว่ารู้อยู่ว่าเจ้าของหวงแหน คนลักขโมยก็มีจิตที่จะลัก ก็ทำความเพียรทำความพยายาม ว่าทำอย่างไรจะเอามาเป็นของเราให้ได้ ก็หาเล่ห์หาอุบายหาวิธี กบเกลื่อนต้มตุ๋นหลอกลวงอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าอาจจะทำอย่างไรที่ อาจจะให้ของนั้นเป็นของตนเองคือคือมีจิตคิดจะลักขโมยวัตถุสิ่งของของเขานั่นเอง ในประการที่สี่ อุปกโม ทำความเพียร เพื่อที่จะลัก ก็คือการที่จะลักวัตถุสิ่งของของคนอื่นที่เขาหวงเขาแหนนะ มันก็ต้องใช้ความเพียรนั่นแหละเพราะว่า จะทำอย่างไรที่จะลักได้จะขโมยได้ ก็ต้องใช้ความเพียรหรือหาอุบายวิธี เป็นหลายวันหรือว่าวางแผนมานานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เป็นการทำความเพียร แต่ความเพียรในที่นี้ก็คือเป็น เป็นความเพียรที่ผิดไม่ใช่ไม่ใช่ความเพียรที่ที่ดี ในประการที่ห้า เตนะ หะละนัง นำวัตถุสิ่งของนั้น ไปจากที่นั้นได้ ก็คือที่สุดแล้วก็ นำวัตถุสิ่งของที่เขามีอยู่นะเอาไปได้ ขยับได้หรือว่าตัวเอง นำมา ใส่เป๋าใส่เป้ใส่อะไรคือจะลักขโมยไปได้ เนี่ยทั้งห้าข้อเนี่ย ก็เป็นองค์ของ อทินนาทานคือ การลักขโมย ทีนี้การลักขโมยเนี่ยก็เป็น เรื่องของคนที่ทำบาปทำทุจริตนั่นแหละ ก็คือ คนที่เขาใจบุญใจกุศลนะเขาไม่เป็น นักขโมยอยู่แล้ว แต่ของวัตถุเหล่านี้นอกจากจะมี เจ้าของแล้วเนี่ย ท่านก็ยังขยายความออกไปว่าถ้าของวางอยู่ในป่า ก็ไม่ได้อีก ก็เหมือนว่าเราไปเห็นอะไรวางอยู่แล้วเราหยิบฉวยมามันก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราเดินไปตามถนนแล้วเห็นเงินตกเนี่ย เราก็ไม่ควรไปยุ่งเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้เงินนั้นวางไว้ล่อเราเพื่อที่จะให้ติดกับหรือเปล่าท่านท่านจึงไม่ให้ ไปยุ่ง ทีนี้ผลของการทำอทินนาทานเนี่ย มันก็มีเรื่องตกนรกหมกไหม้นั่นแหละ ที่ จะ ทำตามมา นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ต้องระวังว่าการลักขโมยเนี่ยมันทำให้เราตกนรกนะ เราอาจจะได้เงินมาไม่กี่บาท ใช้ไม่กี่วันก็หมดแล้วแต่ว่าการไปตกนรกนี่ ใช้เวลาเป็นแสนแสนปีแสนปีนรกไม่ใช่แสนปีมนุษย์ด้วย นี่แหละเป็นสิ่งที่สาหัสสากรรจ์ แล้วก็ยังทยอยมาเป็นเปรตอีกอะ เพราะพวกนี้พวกความโลภความโลภก็ทำให้เกิดมาเป็นเปรต ผลของวิบากกรรมก็ทำให้ตนเองมาเป็นเปรตอีก หลุดพ้นจาก ตามกรรมตามระดับมาแล้วเนี่ย มาเป็นสัตว์แล้วมาเป็นมนุษย์แล้ว ที่สุดก็เป็นมนุษย์ยากจน เป็นคนขอทาน เป็นคนที่ ไร้วัตถุสิ่งของ นี่เป็นผลของการทำบาป อทินนาทาน ฉะนั้นคนทำก็ต้องตระหนักให้ดีว่า ทำไปแล้วเนี่ย ทำให้เราต้องรับทุกข์ทรมานนับแสนปี ฉะนั้น สิ่งที่ดีก็คือ อย่าไป ลักขโมยวัตถุสิ่งของของคนอื่น เพราะที่สุดแล้วเนี่ย ความทุกข์ของเขาเนี่ยก็ประเดประดังมาให้ทุกข์ต่อเรานับแสนปีเพราะว่าเราไปทำบาปทำกรรมไว้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร